สวัสดีครับ เอ่อเดิมพื้นที่ลำห้วยท่าเคยตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่หน้าแล้งก็ไม่ไม่สามารถที่จะกักเก็บน้ำได้ เพราะว่าพื้นที่ตื้นเขิน แต่ส่วนพอเป็นหน้าฤดูฝน น้ำก็จะหลากแล้วก็จะมีการพัดพาต้นไม้บ้างอะไรลำห้วยทำให้ พื้นที่เกษตรกรเสียได้รับความเสียหาย ต่อมานะครับทางชาวบ้านก็ได้ ร่วมกันทำประชาคมหมู่บ้านขึ้นมา เพื่อ ร้องขอไปทางอบต.บ้านคาเพื่อได้จัดหางบประมาณที่จะมาทำทำอย่างไรให้ลำห้วยตรงนี้ให้มีแหล่งน้ำที่จะได้ทำการเกษตร แล้วก็ไว้ใช้ ในฤดูแล้งได้ ทางอบต.บ้านคาก็ได้ดำเนินการร้องขอไปยังทรัพยากรน้ำภาคเจ็ดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ได้รับ อนุเคราะห์จากทรัพยากรน้ำภาคเจ็ด ซึ่ง ได้ให้งบประมาณมาดำเนินการในตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ก่อนที่จะทำเราก็ได้มีการทำประชาคม ทำประชาคมเพื่อขอความคิดเห็นจากชาวบ้านว่าต้องการจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ จากตามระเบียบของ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เสร็จแล้วเมื่อดำเนินการตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วผลประโยชน์ที่ได้รับจากตรงนี้ ทุกทุกบ้านประชากรเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน แล้วก็พื้นที่เกษตรกรก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าไร่ที่ได้รับ ผลประโยชน์จากแหล่งน้ำตรงนี้ ทางอบต.บ้านคาและชาวบ้านในหมู่ที่สองหมู่ที่หกหมู่ที่สิบสี่ ต้องขอกราบขอบพระคุณจากทางทรัพยากรน้ำภาคเจ็ดเป็นอย่างยิ่งที่ได้อนุเคราะห์ในตรงนี้ให้กับ ทางชาวบ้านและอบต.บ้านคานะครับขอบคุณครับ